ค่ะพี่น้องปิ้งกบกินกับตำถั่วกินข้าวแลงเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะพายติ๊บข้าวมาเด้อ
แม่น
มาเด้อมาเด้อนี่ค่ะพี่น้องตำถั่วแหละมาเด้อตาโดยมาเด้อ
เพิ่นเอิ้นถั่วหยังพี่น้อง หั้นหั้นสิให้
ถั่วแหละถั่วปี้
เออ หั้นสิให้ผมเอิ้นผมก็เอิ้นถั่วข้าวก่ำโลดแหล้ว
บ่ก็ถั่วแหล่นี่แหละ
อิหยังแหล่ๆสีแบบนี้ผมเอิ้นข้าวก่ำโลดเดะ
อืมถั่วข้าวกำ
แม่น
มาเด้อตาโดยสิท่ากินตอนเว้นบ่ได้ไดตอนเว้นเขาจีกปลาแดกอิ่มเขาก็เลยบ่อันนี้เด้
แต่ว่า แต่ว่าถั่วชนิดนี้เพิ่นอาจสิกระด้างนิดหนึ่ง
มันมีรุ่นโอ้มันมีแบบหยังซอๆหวานๆมีอยู่
เนื้อเพิ่นแข็ง อันอันนั้นหน่วยสั้น
หน่วยยาวยาวขลาดเลยอ้ายวอนเลาปลูกอื้อ
นะ โอ้ บักถั่วนางถั่วปีนี่นะ
เออถั่วแหล่นี่แหละ
นะ
เออ
โอ้ย อันนั้น อันนั้นมันเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่ง
แม่นอุ๊ยโคกมัน
ถั่ว อันนั้นถั่วฝักยาว แต่ว่า แต่ว่าตัดแต่งพันธุกรรมให้เป็นสีข้าวก่ำซื่อซื่อ
ไหลไป นะ
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้เขาเอิ้นถั่วปีรึถั่วหยังบุ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ
โอ้ถั่วอิหยังก็ซ้ำเถาะกินได้ถั่วแหล่
ถั่วแหลนี่แหละ
เออถั่วพูเขายังตำ
ถั่วข้าวก่ำนี่แหละ
เอ้าเจ้าตำเถาะมาบ่ได้ดอกพี่น้องก็มาบ่ได้คือตาโดยนั่นแหละคันค่ำแล้วค่ำทางมันก็เว้นแค่แน่เลาสิพอลุยลายมาได้น้ำตาลอิหยังเขาว่าน้ำตาลโตนดเขาว่า
น้ำตาลโตนด
อือ
น้ำตาลโตนดทำมาจากอิหยังอ๋อ
ทำมาจากบักพร้าว
บักตาล
นะ
ครับ
ติ
น้ำตาลมะพร้าวก็ ก็ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวเลย
ติ
ถ้าเป็นน้ำตาลโตนดเนี่ยทำมาจากต้น อ่าตาล
ระวังส้มปี๊ดนะอย่าอย่าบีบเอากลิ่นมันก็พอระวังมันส้มปี๊ดบักกอกกะเบิดหามาเท่าใดก็บ่พอพี่น้อง
ปลาแดก โอ้ ปลาร้าแม่นล่ะ
อันเก็บมากินได้กินดีค่ะตำได้ตำดีอุ้ยบ่เขย่า
น่ะ
อืม
บ่เขย่าก็แซ่บครับ ยกครก
แม่นปลาร้าประจำครอบครัว
แม่น ประจำครัว
สิซอยจับให้โอ้ยแลได้แลดีกันใส่บักกอกเนาะ
ที่สุดเลย
แฮ่งแต่สินัวเข้มข้นแลแบบแลแบบหวานๆ
แหล่สมบูรณ์แบบเขาเอิ้นแหล่สมบูรณ์แบบ
อืมไปลุยกินข้าวน้ำโชคถ้ากินก่อนเด้อลูกกะตา งงแงงงแงงงแงงหากินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวแม่กินก่อนมีน้ำต้มจืดให้อยู่โชคก็อ้วนอ้วนเบิ่งอู้ยเบิ่งกินได้ใส่ยาว กินทุกอย่างกินแกงอ่อมแกงเห็ดแกงกบกินได้เบิดกินกับข้าวตาโอ้ลูกตามันแนมนะแนมน้ำพริกไก่ลอกแลกลอกแลก หึหาหยังลูก โอ้ย ตาตาเอ้ย หากินข้าวเด้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่กินก่อน สำหรับกับข้าวเฮาแล้วเรียบร้อยละ ข้าวเหนียวหนึ่งก้อนถ้วยๆมื้อนี้สิซีมนำจักปั้นหนึ่งดอก โอ้ย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ปกติเมนูนี้สิกินกลางเว็นเดะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้เรากินตอนแลง
มาเอาเถาะ
เนาะจิฮ้อง โอ้ย โอ้ยไปกินมามา สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันโอ้
สวัสดีครับ
ไอ้ขี้โคลนสวดหิวเหรอ หิวแห้งมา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 หิว
ผู้ใดก็หิวคือกันเบิดนั่นล่ะถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องก็หิว เอ้อ
มา อันนี้สิถือข้าวเหนียวเนี่ยจักปั่นหนึ่ง หลายโพดอู้ยอีพ่อ
โอ้ย
หลายกินบ่นี่เลย
กินหมดปานนั้นพาโซกับอาตาแล่นไปเล่นอยู่เดินวัด
นะ <laughs> เหมือนก็คือฮะ อืม กระโดดมาเด้อโอ๊ย ยังว่าท้องแรงแล้วบ่ถนัด
ตกมันโกกมันพี่น้อง
บ่ถนัดอยู่แต่มามายาก
มาครับมา แซ่บๆนำกันครับ ท่านใดมาบ่ได้ก็กินเพื่อสุผู้สุคนเด้อ
มามา อืม ปนปนเนี่ย
ปิ้งปิ้งกบครับ คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง
ปิ้งกบ ต้มบักทั่ว ว่า มันก็บ่ทันเนาะมันคือบ่ นี่คือกินขากบ
ท่านใดบ่กินกบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็บ่กินเพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมักวิถีคือว่าหามาทำกินของจริงของแท้จังซี่นะ อืม
อือฮึ
บ่กินข้าว
อืม คำใหญ่ๆ
อืมนะ มันได้กินขากบหย่อนเลยเนาะปกติสิเนาะ
อืม
อืม <laughs> สิหยังยาก บ่ค่อยถนัด อืม
ปิ้งกบนี่ต้องปิ้งให้แหมเด้อพี่น้อง หรือหรือว่า
ฟัง
เกรียมๆหน่อย
อืม ก็โดยแล้วไปได้เลยก็จูแล้วก็เดียว <laughs> ทุกแล้วอ่ะ
อันบ่ อันบ่แหมบ่เป็นตากินนะครับปิ้งกบ ปิ้งกบกับปิ้งอึ่ง
เนี่ยต้อง
ปิ้งเขียดมื้อนี่
ปิ่งใส่ใส่เกลือ
แม่น
ไปใส่ปรุงรสบ่ได้มันจะข้าว
ใส่แต่เกลือก็พอ
อืมต้องฝากกินเพราะว่าพี่น้องสิหนวกหู เสียงจิโปม
จิโปม เหมือนเดิมครับ
เขามาดังแห้งคันเขาเจอเพิ่มวอลลุ่มเข้าไปหรือว่าคันแม่นติดไม้นะอืม
มันบ่สิบ่เป็นตามึงเลยล่ะพี่น้อง
เรื่องมันสุดยอด
เสียงจี๊ดเลยล่ะ จ้ะ กินแล้วบ่ข้าวเหนียว
เราอยู่ อืม
ย่านรอบดึกนะ
แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแฮง
อืม มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้เขาเจอขี่รถไปสารคาม <laughs> กินเอาตอนหลายๆเนี่ยตอนตำถั่วแม่ อืม มันจะลูก ไก่กินนะพูด บ่ได้ยิน กินข้าว <laughs> ส่งเสียงแน่ แพงหอดเสียงอืม เอาหอนๆแสบแล้วเนาะ
แม่น
คันหูข้าวเหนียวแหมแห้งตะขากเลย
ตามจริง เมนูนี่ปิ้งกบกับตำถั่วนี่ส่วนตัวผมนี่ มักกินตอนเช้า
น่ะ
ครับ
ส่วนตัวมักกินตอนเว้นตอนเที่ยง
นึ่ง
แล้วบ่าย
นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆยามมื้อเช้า
หุงข้าวเหนียวแหมๆต้องเว้น <laughs> มื้อนี้ไปนำทางเขาจีดีจีดีเลยเราเจอ โอ้ย
โอ้เสียงแม่พี่น้อง
หนวกหูเสียง อืม มันกับมวนอยู่
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
มันกับมวนอยู่เสียงนั่นคันแม่นฟังแบบอันนี้แต่ว่าเขาไปนั่นมันนี่ตีโอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้อีหยัง
ขาขาตุ้ย
เออเอิ้นขาตุ๋ยนะ
ขาตุ้ย
ในบ้านเอิ้นขาโตน
นะ อันนี้นี่อันนี้ก็ขาตุ้ย
กินวะ
กินเลยบ่เป็นหยัง
ก็เข้าใจ
คนกินกบถึงอีหลีนี่เจ้าจะบ่ส่วนไหนแซ่บที่สุด
ขาโตนเลยเนาะ ผู้ใหญ่สิบ่ฮู้ แต่ลูกก็ยังเสือกกินแต่ขาโตนบ่คนเฒ่า
พุง นี่ ช่วง
อ่ะซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องกินอ่างเพียงเท่านี้แหละลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้รอลุ้นมื้ออื่นสิมาหรือบ่มานสวัสดีค่ะ
อุ้ยบ่ทันมุมอยู่ สวัสดีครับ
แสบแห้งหิวแห้ง